เดี๋ยวนี้ มีรับจ้าง นะ อะไรแปลกๆเยอะเลย เช่น แต่ก่อนก็มีรับจ้างทำรายงาน นะ เดี๋ยวนี้ก็ มีรับจ้างทำการบ้านแล้ว ไม่รู้มีมานานหรือยังนะอาจจะมีมานานแล้วก็ได้อาตมาก็เพิ่งสังเกต รับจ้างทำการบ้านเนี่ย รับจ้างทำรายงานนี่ เข้าใจว่า ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการก็ เป็นนักศึกษา หรือว่าเป็นนักเรียนมัธยม แต่รับจ้างทำการบ้านนี่ ลูกค้า น่าจะ รวมมาถึงนักเรียนประถมด้วย นะเพราะว่านักเรียนประถมนี่ มันไม่ค่อยมีรายงานนะ แต่มีการบ้าน และเดี๋ยวนี้ก็เยอะซะด้วย นอกจากรับจ้างทำการบ้าน เดี๋ยวนี้ก็มีรับจ้าง ใส่บาตรนะ รับจ้างถวายสังฆทาน แล้วก็รับจ้างอะไรเยอะแยะเลยจิปาถะ ในยุคนี้เป็นยุคที่เรียกว่าเป็นยุคแห่งความสะดวกสบายนะ สะดวกสบายเพราะว่านะ ใช้เงินซื้อนะ สะดวกสบายเพราะไม่ต้องทำเองนะแต่ว่า จ้างคนอื่นทำ สมัยนี้เงินก็เลยนะ มีความสำคัญมาก เราใช้เงิน จ้างคนทำอะไรต่ออะไรมากมาย แต่ว่า ถ้าคิดให้ดีมันก็ เป็นผลเสียนะ อย่างรับจ้างทำการบ้านเนี่ย นอกจากจะเสียเงินแล้ว ก็ยังเสียโอกาสนะที่จะได้ความรู้ ได้ประสบการณ์ ทำนองเดียวกันนะรับจ้างนะ ใส่บาตร รับจ้างถวายสังฆทาน มันก็สะดวกดีอยู่นะ ไม่ต้องตื่นเช้ามารอพระใส่บาตร หรือว่าไม่ต้องเดินทางไปวัดเพื่อถวายสังฆทานมีคนทำให้ ขอเพียงแต่มีเงิน แต่ว่าทำงี้แล้ว <coughs> ทำงี้แล้วนี่ จะได้บุญหรือเปล่า จะได้บุญแค่ไหน ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ เราใช้เงินนะ ซื้ออะไรต่ออะไรมากมาย แต่ก่อนก็ซื้อของ ซื้อข้าวปลาอาหาร นะซื้อโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ซื้อบริการ ให้คนอื่นช่วยทำให้ ถ้านักเรียนเนี่ยนะ จ้างคนอื่นทำการบ้านเนี่ยเด็กจะมีความรู้ได้อย่างไร อาจจะได้เกรดนะได้คะแนน เพราะว่ามีการบ้านไปส่งครูนะ แต่ว่าความรู้ไม่มีหรอก ก็เหมือนกับจ้างคนไปใส่บาตรนะ จ้างคนไปถวายสังฆทาน แม้จะได้บุญก็คงได้น้อย แล้วก็ไม่รู้ว่าต่อไปแล้วมันจะไปถึงไหนนะ ต่อไปอาจจะจ้างคนนะ ไปปฏิบัติธรรมแทน หรือว่าจ้างคนไปเวียนเทียนแทน หรือว่าจ้างคนไปบวชแทนก็ได้นะ อาจประเภทว่า บนเอาไว้ บนเอาไว้ว่าเนี่ย ถ้า ได้อย่างที่อธิษฐานนะก็จะ บวชแก้บน แต่พอได้อย่างที่อธิษฐาน ก็ชักลังเลแล้ว บวชนี่มันลำบาก อยู่วัดก็ ไม่คุ้น อยากกันนั้นเลยนะ จ้างคนมาบวชแทนดีกว่า จ้างคนบวชแก้บนนะเดี๋ยวนี้ต่อไป ต่อไปอาจจะมีแล้วก็ได้นะ ต่อไปอาจจะมีหรือว่ามีแล้วก็ได้ ยุคนี้เนี่ยเรา ไม่ได้คิดจะทำอะไรด้วยตัวเองแล้ว เพราะว่าเรา เห็นแก่ความสะดวกสบาย ขอให้มีเงินสักอย่างนะ ก็ ซื้อบริการต่างๆได้มากมาย แต่ว่า มันสบายชั่วคราวนะแต่ว่า เกิดก่อโทษตามมา ก็น่าเป็นห่วงนะถ้าหากว่านักเรียน ต่อไปเนี่ย จ้างคนทำการบ้าน มีการบ้านอะไรนะก็ ติดต่อ ซื้อบริการแล้วเดี๋ยวนี้มันสะดวกนะ ติดต่อทางอินเทอร์เน็ตทางโซเชียลมีเดีย ไม่เหมือนสมัยก่อนนะถ้าไม่มี อินเทอร์เน็ตนี่ ก็ไม่รู้จะไปจ้างใคร ให้มาทำการบ้าน อาจจะมี สำนักงานนะ ให้บริการ แต่ว่าก็ไม่รู้อยู่ไหน และอย่างหนึ่งคนที่จะเปิดกิจการแบบนี้ก็คงไม่กล้าเปิด เปิดตัวมากนะ จะไปติดป้ายแถวสยามสแควร์ว่าเนี่ยรับจ้างทำการบ้าน มันก็ดูกระไรอยู่หรืออาจจะมีอาจจะเคยมีแล้วก็ได้ แต่ว่าของมันนี้มัน จะทำโจ่งแจ้งไม่ได้ แต่พอมีอินเทอร์เน็ตนะ มีไลน์มีโซเชียลมีเดียอ่ะ ก็สามารถที่จะ ประกาศโฆษณา โดยที่ไม่เปิดเผยตัวก็ได้ นะแต่ว่า ทำตามที่รับปากเอาไว้ มีผลงานส่งขอให้เงินมา มันก็เลยเป็น กิจการที่นะแพร่หลายมากขึ้น แล้วก็เชื่อนะต่อไปมันก็คงจะมีการรับจ้างทำอะไรอีกมากมาย ตอนนี้ก็รับจ้างไปสอบแทนก็มีแล้ว เงินเนี่ยมันให้ความสะดวกสบายกับเราก็จริงแต่ถ้าหากว่า ติดความสะดวกสบายมากนี่มัน กลายเป็นโทษนะ กลายเป็นว่าชีวิตนี่ไม่พัฒนาเลย เพราะว่าเห็นแก่ความสะดวกสบาย ความรู้ก็คิดว่ามีเงินซื้อได้ แต่จริงๆมันก็ซื้อได้แต่คะแนนนะ ต่อไปก็ หรือว่าทุกวันนี้ก็มีความคิดแบบนี้อยู่แล้วว่าบุญก็ซื้อได้ นะขอให้มีเงินก็แล้วกัน แล้วก็ตามก็น่าเห็นใจนะ เด็กเนี่ย ที่ ไปใช้บริการ รับจ้างทำการบ้านเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าเด็ก มีการบ้านเยอะมากเลย เด็กไทยทุกวันนี้น่าสงสารนะ เพราะว่า เรียนหนักเรียนเยอะ เรียนมาก วันหนึ่งก็เรียนนะหลายวิชาเป็นสิบวิชาเลย แต่ละวิชาก็ ครูก็ให้ใบงานมาให้การบ้าน ขณะที่เด็กก็แทบจะไม่มีเวลา พักผ่อนนอนหลับอยู่แล้วหรือถึงมีเวลาก็เอาเวลา ไปใช้กับการ เล่นโซเชียลมีเดีย วันหนึ่งก็หลายชั่วโมงก็เลยมีเวลาทำการบ้านน้อย จวนตัวก็ต้องจ้าง คนมาทำการบ้านให้ แต่ถึงแม้ไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ต แต่ว่าการบ้านก็เยอะอยู่แล้ว ยิ่งตอนนี้นะเรียนออนไลน์นี่ ครูก็ สะดวกกับการส่งใบงานให้นักเรียน ก่อนก่อนก่อน โควิดเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ก่อน ในช่วงโควิดนี้เป็นยังไงไม่รู้นะแต่ก่อนโควิดนี่เด็กไทยเรียนเยอะมาก ปีละ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง ขณะที่ ประเทศที่เขามีการศึกษาที่ ก้าวหน้านะแล้วก็เด็ก นะ มีสติปัญญานี่เขาเรียนกันแค่ปีละเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงอย่างฟินแลนด์สิงคโปร์ โอ้เด็กไทยนี่เรียนเยอะมากนะ แต่ว่าการที่เรียนเยอะนี่ไม่ได้แปลว่า จะมีคุณภาพนะไม่ว่า คุณภาพทางสติปัญญาหรือว่าคุณภาพทาง พฤติกรรมหรือคุณธรรมนะ การเรียนมากนี่ มันไม่ได้แปลว่าเด็กจะเก่งหรือจะดี ไม่ต้องพูดถึงมีสุขนะ สิ่งสำคัญคือการนะ มันไม่อยู่ที่ปริมาณอยู่ที่คุณภาพนะ คุณภาพการเรียน ไม่ใช่คุณภาพการสอนนะคุณภาพการเรียน เพราะการศึกษานี่มัน มันอยู่ที่การเรียนรู้นะไม่อยู่ที่การสอนสอนเท่าไหร่ถ้าไม่เกิดการเรียนรู้ก็ การศึกษาก็ไม่เกิดนะ สิงคโปร์นี่เขามีนโยบายเลยนะสอนให้น้อยแต่เรียนให้มากนะ สอนน้อย สอนน้อยลงเรียนให้มากขึ้นนะ แต่เด็กไทยนี่เรา ถูก ถูกสอน นะ มากขึ้นเรื่อยๆและผู้ใหญ่ก็คิดว่าถ้าสอนมากๆสอนเยอะๆเด็กจะฉลาดเด็กจะเก่งเด็กจะดี ที่จริงไม่ใช่หรอกนะถ้าหากว่าการเรียนรู้มันไม่เกิดสอนมากเท่าไหร่ก็ไม่ ไม่เกิดผลนะ งั้นถ้าว่าเรียนให้น้อยลงกว่านี้นะแต่ว่า มีการเรียนรู้ ที่มีคุณภาพนะ เด็กก็อาจจะ ฉลาดขึ้นแล้วก็ มีความสุขมากขึ้นก็ได้ และการที่จะต้องดิ้นรนขวนขวายไป จ้างคนมาทำการบ้านให้มันก็จะน้อยลง บางทียิ่ง ให้การบ้านมากขึ้นเนี่ย เด็กกลับฉลาดน้อยลงเพราะว่า เด็กแทนที่จะทำการบ้านเองก็ ไปจ้างคนอื่นทำการบ้านแทน เกิดผลตรงข้าม ให้การบ้านเยอะแทนที่เด็กจะฉลาดมีสติปัญญามากขึ้น กลับ มีความรู้น้อยลง เพราะว่าไม่ได้ทำการบ้านเองนะ ไปจ้างคนอื่นทำที่ไปจ้างคนอื่นทำเพราะ การบ้านมันเยอะมากเหลือเกินนะ นี่เรียกว่าให้ผลตรงข้ามนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งของการศึกษาไทยในเวลานี้ แล้วก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขอให้ทผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สาเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเงินพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเงินแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สาพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ dharmma วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านพระขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ